rosé สร้างเรื่อง นางแบบตัวแม่เผยภาพคู่วันเดียว ได้ยอด follow นับล้าน ถ้าจะพูดถึงความทรงอิทธิพลต่อวงการเพลง สื่อ หรือแฟชั่นใดๆ ชื่อของศิลปินไอดอลสาว rosé BLACKPINK ก็ยืนหนึ่งไม่น้อยหน้าใคร ยิ่งล่าสุดเธอถูกเชิญไปร่วมงาน YSL WW24 Show ที่ปารีสฝรั่งเศส งานนี้ก็มีเหล่าคนดังหลากหลายวงการมาร่วมพูดคุย ถ่ายภาพกันคับคั่ง และหนึ่งในนั้นคือเคทมอส นางแบบชื่อดังก็ได้มีการแนะนำ rosé ให้กับชาร์ลอตแลมพิง นักแสดงระดับตำนานที่นั่งข้างกัน พร้อมบอกเล่าถึงความมีอิทธิพลของ rosé ว่า ปีที่แล้วเพื่อนของฉันถ่ายรูปกับเธอ rosé แล้วโพสต์ลงอินสตาแกรมวันนั้นวันเดียวได้ผู้ติดตามเพิ่มมาเป็นล้าน เธอมีอิทธิพลมาก และเป็นคนที่น่ารักมากด้วย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ